ได้ทำกิน ขอสืบสารงานศิลป์ ทั่วถิ่นไทย และต่อจากนี้ท่านจะได้พบกับรำวงย้อนยุคมิติใหม่ โดยทีมงานของพวกเราวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณเอ็นเตอร์เทนเมนต์ณ บัดนี้ครับ
ใช้สอยเขาก็ในงานนี้ นี่แหละก็เปรียบเสมือนเป็นต้นทุนในการทำบุญล่ะ นี่เราก็เหลือเกิดเลือกได้ ก็เลือกเกิดได้แล้ว ที่เราเลือกไม่ได้เขาก็ห้ามไม่ได้ ก็
เพชรบุรีเมืองพระธรรมะของใจ ช่วงเอามือบุญชึกเอามือลาดประสาทเอามือแขวนควงแขนกันมาดู และชมการลีลาความสวยงามด้านหน้าเวทีที่ถ่ายทอดสู่สายตามิตรรักนักรำณขณะนี้นะครับ คือความสวยงามของน้องๆจากพรพรหมเมืองเพชร ขวัญใจตาลกง นะครับ และเพลินพิศวงศ์จินดานะครับ สามคณะสามเวทีในค่ำคืนนี้มาพร้อมกับระบบไฟแสงสีเสียงสะพานตาของอรุณไรแอนด์ซาว ค่ำคืนนี้ได้รับเกียรติจากทางท่านคณะกรรมการนะครับและท่านเจ้าอาวาสให้ประดับในงานมงคลงานประจำปีปิดทองสรงน้ำลอยพระพุทธบาทจำลองรูปเหมือนอดีตท่านเจ้าอาวาสณวัดไตรโลกนะครับ สนใจติดต่องานแสดงติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0819417517 บริหารงานโดยเฮียอรุณอินทจรนะครับ ก่อนทำการแสดงนะครับขออนุญาตถวายเจ้าวัดเจ้าวาครูบาอาจารย์กันก่อน2รอบ2จังหวะในจังหวะตะลุงและสามช่าเรียนเชิญครับ
ไม้ที่เขาเดินนะครับ ที่ทางพุทธนะครับเราเป็นครูคนแรกสอนให้เราพูดสอนให้เราเดินสอนให้เราคลานได้ทั้งหมด เราบอกลูกที่ดีที่เคารพ แต่น้อยก็เป็นคำบูชา บูชาให้นะครับก็อยู่กับใต้ใต้ใต้โพ นะครับแล้วก็บูชาก็ต้นโพไม่ใช่เราที่ต้นโพทองอะไร เราบอกที่ต้นโพเงินแล้วก็มีทองเรามีเงินทองแล้วก็ต้องใช้เงิน บูชาเลย บูชาอธิษฐานไว้ วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีอาหารพิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอ ลูกพอ เหมาะเหมาะสับสับชอชอ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี
กำลังเชียร์ได้แล้วนะครับ
ปรุงรสให้สักหน่อยใส่มะละกอ ลงไป อย่าลืมใส่ปรุงแห้งก็ของดีมะเขือเทศแล้ว เอาถั่วฝักยาวใส่แล้วนี้ เสร็จสับแล้วสิ ยกออกจากรวงกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยวนหน้าน้ำลายไหล จบตำราจำซุ่มตำรา
ช่วงนี้นะครับก็จะเปิดโอกาสนะครับขอวัด
ตำรามาใครมาเกินอัตราระวังท้องจะพัง
นะครับ เราเพชร เดินทางมาสวัสดีด้วย
พอแถมอีกนิด
วันนี้มาจากสวัสดี
แล้วจะติดใจ ใหญ่
นะครับ
ไก่ย่างด้วยบันได
พี่น้อง
อร่อยแน่ จริงเล
นะครับรถเพชรมาจากรถ
ย
เพชรเพชรเอาไป นะครับญาติรู้นะครับ เดี๋ยวด้านหน้าทางนี้นะครับหน้าลงมาเป็นกุศล นะครับก็ได้ฟังรำวงย้อนยุคนะครับคืนนี้กองเชียร์ครับ รุ่งอรุณคอมโบ จากรำวงย้อนยุค พรพรหมเมืองเพชรขวัญใจตาลกง เพลินพิศเมืองเพชร สามคณะสามยศ ก็ต้องสนุกสนานกันนะครับ
ปรุงรสให้สักหน่อยใส่มะละกอ
แต่ช่วงนี้ยังมีเวลาพอสมควร
ลงไป อย่าลืมใส่กุ้งแห้งบอของดี
นะครับพวกเรามา ร้องกันต่อ
มะเขือเทศเดียว
เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อด้านใน
เอาถั่วฝักยาวใส่แล้วนี้
สนามกองเชียร์
เสร็จสับแล้วสิ
เพราะเราได้
ยก ออกจากหัวกินกับข้าวเหนียว เที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหล จดทำราจำตำรา ตำรามาใครมาเกิดอัตราระวังคอ จะพัง พอแค่มีอีกนิดแล้วจะติดใจ ไก่ย่างด้วยไม่ได้ อร่อยแน่ จริง
มาในจังหวัดสามชากันอีกสักงานเพลงกันแล้วกันนะเป็นการรับบูชาครูนะครับ
เจ้าช่อชวนชม ลันทมหรือจะงามกว่า ไม่ยอมกัลยา การดาใหญ่ซ่อนกลิ่นหอมอยู่ในกระถางแล้วน้องก็ยังจะทมอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีชื่อมอง หวนชวนดอกแกงแม่มองชวนดองเด็ดนก พี่เป็นคนจน หน้ามนหรือจะรักพี่ เจ้าชอบมาลี คนดีกลัวพี่อบรมพี่เป็นชาวสวนแล้วน้องจะชวนให้ชม ให้พี่ฝันว่าเดียวก็ผ่านระทม นางน้อยลอยลมให้รักติดลมจมรัก ดักตา โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางชอน เอาวันมือบอนวิวอนละอ่อนอ่อนปากหวานเจ้าเป็นผมเหินเขาก็เอาเหินหวานแม่คุณทูลหัวก็ยังอวยบานสวยก็ยา นานจะคิดถึงบ้านจริงๆละเนอ เจ้าช่อชวนชม นางดกชื่นชมแก้มอิ่ม อยากจะชิม รอยพิมพ์รอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะลงหรือก็คงจะเพ้อจะฝันจะว่าเดียวก็ผ่านละเมอ เพราะ รักเงินบำเรอจะซื้อสนเซอเธอหรือจะมอง
ประชาสัมพันธ์นี้แล้วนะครับ ประจำวัดโพ โอ้สัมภาโหล ไม่ต้องตกใจลูกไม่ต้องกลัว
โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางชะอ่อน
เดี๋ยวจับให้ตัว
วันลุกมือบอ เอาวิงวอนละอ่อนปากหวาน
ถ้าตุยมาเตย
จะเป็นของเพลินเขาก็เอาเงินหวานแม่คุณถูกหัวก็อย่ามัวเลือนบานสวยเอ้ยนางนาจะคิดถึงบ้านจริงๆละเนอ
ไปที่เตียก็ ที่ด้วย ตุยจากหัว แต่ตลาด ไอ้จะไม่ ไปเจอตลาด นะเดี๋ยวไปส่ง
เจ้าจอชวนชม
โอ้ย้าย
หน้าดกชื่นชมแก้มอิ่ม
ที่จะไปส่งตลาด ไปจับบ้านจับช่อง
อยากจะชิม
เหรอ
รอยยิ้มมารอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเออจะพันจะว่าเดียวก็ผ่านละเมอ
จับบ้านจับไหมลูก เดี๋ยวให้ตาไปส่งตา วุ้ อะไรที่ จับบ้าน เหรอ
เพราะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจลูกไม่ต้องกลัว
รัก มันบำเรอจะซื้อจนเซอ
เดี๋ยวจะ
เธอ
เดี๋ยวกลับไปบ้านที่
หรือจะมอ ง
พ่อข้าวนอนหลับไปนอนนอกบ้านเลยเจ็บ นะ อยากทิ้งเราดีนะ ทีหลังไม่ต้องมานะ พ่อไม่รักเราไอเราพวกพ่อจริง อยู่นี่ลูกเดี๋ยวลูก
ทางคณะวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณเอ็นเตอร์เทนเมนต์น้องๆนางรำทั้ง 3 ทีมนะครับกราบนมัสการไปทางพระเดชพระคุณพระครูวิกรมวัชรกิจเจ้าอาวาสวัดไตรโลกนะครับตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับในงานประจำปี
เดี๋ยวหาเก้าอี้ให้ตัวลูกนะหาเก้าอี้ให้หนูตัว หนู นะ หาเก้าอี้ให้ตัวไปเก้าอี้ให้ เอาละ ไปขโมยมาตัวแต่ที่เมื่อกี้ใครนั่งมานู้นน่ะ นะนู้นน่ะ
นะครับ ปิดทอง
ตัวริมนู่นน่ะ
รอยพระพุทธบาทและรูปเหมือนอดีตท่านเจ้าอาวาสนะครับและยินดีต้อนรับมิตรรักนักรำทุกท่านนะครับด้วยคำว่าสวัสดีสวัสดีร้านค้าประชาชนทุกๆร้าน
หลวงพี่ไม่รู้ว่าขโมยไหมเนี่ย เราบอก พอลุกก็เสียม้าแหละแต่วันนี้ลุกเสียเก้าอี้ ลูกมานี่จะไปเติมมานี่เดี๋ยวหาไม่เจอลูก
นะครับรวมไปถึงท่านคณะกรรมการทุกๆท่าน
ไอ้หนู
นะครับค่ำคืนนี้นะครับก็3คณะ3เวทีนะครับเป็นมรสพ
มานี่ก่อน เฮ้ย